สวัสดีครับ มั้นนะครับ วิสุทธิ์บุญมาครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Hotel Manager ที่กุนดาราบีชรีสอร์ทหัวหินนะครับ เป็น Small Luxury Boutique Hotel นะครับผม ปัจจุบันรวมๆแล้วนะครับ ประสบการณ์ทำงานของผมถึงปัจจุบันนี้ก็ 12 ปีแล้วนะครับ ทำไมถึงต้องเลือกงานโรงแรมนะครับ แต่ละคนเนี่ยมีความชอบที่แตกต่างกันไป แล้วผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบในสิ่งนี้ ผมชอบที่จะคุยกับคน ผมชอบที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆที่แปลกๆใหม่ๆ ผมชอบที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับคนใหม่ๆนะครับ นี่คือแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยู่ถึงทุกวันนี้กับวงการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการโรงแรมครับผม จริงๆแล้วนะครับ หลายๆคนคิดว่าผมเป็นคนขี้อายไม่กล้าแสดงออกนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมได้เข้ามาอยู่ในวงการโรงแรมแล้วเนี่ยความคิดเหล่านั้นได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ผม ไม่ได้เรียนด้านการโรงแรมมาโดยตรง ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจบริการมานะครับ แต่ว่างานโรงแรมเป็นงานแรกใน ชีวิตของผมนะครับที่ผมเริ่มทำจากพนักงานรับโทรศัพท์ธรรมดาในโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้น นะครับทำไมถึงจะต้องเป็นพนักงานรับโทรศัพท์ เพราะว่าด้วยความที่ผมกลัว ผู้คน ผมไม่กล้าที่จะแสดงออก แต่ผมอยากจะใช้ทักษะทางด้านภาษา ทักษะการด้านสนทนาของผมเนี่ย เข้ามาประยุกต์ใช้นะครับ ก็เลยคิดว่าพนักงานรับโทรศัพท์คงเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่สามารถ รับผมเข้าทำงานได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมใช้เวลามา เรื่อยๆนะครับ ก็คือขึ้นไปอยู่ทางส่วนหน้า นะครับ ก็ได้เปิดประสบการณ์พบกับลูกค้าใหม่ๆ เจอเคสอะไรต่างๆมากมายนะครับ ทั้งมีการร้องเรียน การชื่นชมอะไรต่างๆ อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ฝึกฝนประสบการณ์ของผมขึ้นมานะครับ แล้วก็ ในระหว่างที่ผมทำงานเนี่ย ผมมีโอกาสที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม cross training ในแผนกอื่นๆนะครับ ก็ได้ฝึกฝน นะครับทักษะทางด้านอื่นๆ เนื้องานทางด้านอื่นๆ ใน อุตสาหกรรมโรงแรมเราเนี่ยแหละครับ ก็ทำให้ผมได้รับ ความรู้ ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ได้รับ ความสามารถที่เพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นนะครับ จนทำให้ผมเนี่ย มั่นใจในตัวเองว่าการโรงแรม คือสิ่งที่ผมใช่ การโรงแรมเนี่ยคือสิ่งที่ผมชอบ แม้ว่าหลายคนเนี่ยจะหาว่า เรียนด้านนี้มาทำไมทำงานไม่ตรงกับด้านที่เรียนมา แต่ความจริงแล้วอยากจะฝากทุกคนนะครับ การที่เราชอบทำสิ่งไหน ชอบทำสิ่งใดๆเนี่ย หากเรามีความสุขกับมัน ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จครับ และหลังจากนั้นการที่จะก้าวเข้ามาสู่ระดับ Management ของวงการโรงแรมนะครับผมก็มีแรงบันดาลใจนะครับจากบุคคลคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็น หัวหน้างานของเรานะครับซึ่งเราจะมองคนนั้นเป็นเหมือน role model ของเราอยู่ตลอดนะครับว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องเดินไปถึงจุดนั้นให้ได้นะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะเรียนต่อทางด้านการบริหารนะครับเพื่อที่จะนำความรู้หรือทฤษฎีอะไรใหม่ๆทฤษฎีอะไรแปลกๆนะครับเข้ามา apply ในการที่จะบริหารโรงแรมโรงแรมหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะครับที่ทำให้ผมเดินมาถึงทุกวันนี้นะครับ เป้าหมายในอนาคตของผมนะครับในวงการโรงแรมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมเดินเข้ามาเกือบถึงจุดสูงสุด ของการเป็น คนโรงแรมแล้วนะครับแต่ว่ายังมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะต้องการทำก็คือ การที่จะถ่ายทอดความรู้การที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับบุคคลรุ่นหลังเพื่อที่จะนำไปต่อยอดแล้วเขาก็สามารถปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานที่ดีพนักงานโรงแรมที่ดีต่อๆไปในอนาคตได้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะทำก็คือการที่จะเป็น เหมือนกับ ครูด้านการโรงแรมนะครับหรือเป็นกูรูด้านการโรงแรมนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้รับความรู้มากมายนะครับเพราะผมคิดว่า เราคงไม่ได้อยู่ตรงนี้ ไปจนตลอดชีวิตนะครับมันจำเป็นที่จะต้องมีบุคคลรุ่นหลังที่จะมาต้องมาสืบทอดอะไรต่างๆด้วยนะครับ ผมเชื่อว่านะครับวงการโรงแรมเป็นสิ่งที่ไม่ตายนะครับเพราะปัจจุบันนะครับสถานการณ์โลกปัจจุบัน ประตูโลกเนี่ยเชื่อมหากันหมดนะครับทำให้บุคคลเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหน พบปะกันได้สะดวกสบายนะครับการที่จะไปไหนสิ่งที่จำเป็นก็คือการพักแรมดังนั้น โรงแรมยั่งยืนแน่นอนครับ อยากจะฝากอะไรถึงคนโรงแรมนะครับ ก็จริงๆแล้วผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่หรือ New Blood Management แต่การที่จะเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยไม่จำเป็นหรอกครับว่าจะต้องมีประสบการณ์ที่มากมายไม่จำเป็นหรอกครับว่าจะต้องมีอายุที่ มากๆนะครับผมพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่สามารถเดินมาถึงจุดนี้ด้วยระยะเวลาอันสั้นนะครับเพียงแค่คุณมีความทะเยอทะยานสูงเพียงแค่คุณมีความเรียนอยากที่จะเรียนรู้หรือตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่างอย่างจริงจังนะครับและวางเป้าหมายอย่างชัดเจนนะครับว่าเราจะต้องเดินไปถึงจุดนี้เนี่ยอีกกี่ปีหรือจะต้องเดินไปถึงจุดนี้เนี่ยเมื่อไหร่นะครับถ้าเราชัดเจนกับมันครับทุกอย่างเนี่ยจะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือความคิดและทัศนคตินะครับตราบใดที่เรามีทัศนคติที่ดีหรือมองโลกในแง่ดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เราทำเนี่ยมันก็จะออกมาดีทุกคนก็จะให้ความเคารพและนับถือ นะครับ ดังนั้นนะครับมันไม่ยากเลยครับที่จะเดินมาถึงจุดนี้ขอให้ทุกคนเนี่ยมีในสิ่งที่ผมบอก ก็ ยังไงนะครับผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพนักงานโรงแรมทุกคนนะครับที่อยากจะขึ้นมาเป็นในระดับ management นะครับจำไว้เสมอว่าครับว่าเวลาไม่สำคัญครับความตั้งใจมันสำคัญที่สุดครับผม สำหรับคติประจำตัวในการทำงานของผมนะครับ ชอบในสิ่งที่ทำคือพลังของความสำเร็จ ขอบคุณครับ